วันนี้เรามีเมนูง่ายๆที่ทุกคนก็ทำได้นะคะ วันนี้เนื้อกระเพราไข่ดาวค่ะ เมนูประจำบ้านนะคะ วันนี้นะคะ ส่วนผสมก็จะมีใบกระเพรานะคะพริกจินดาแดงนะคะ กระเทียม 5-6 กลีบนะคะ นอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพริกแห้งนะคะนำส่วนผสมพริกกระเทียมพริกแห้งนะคะนำมาโขลกนะคะ วันนี้เราจะโขลกไม่ละเอียดนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ทำพริกน้ำปลานะคะ หลังจากโขลกไปได้พอประมาณแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปดาวไข่ดาวกันค่ะ ไข่ดาวที่จะดาวก็มีก็วันนี้ก็จะเป็น2ฟองนะคะ นี่นะคะ กรอบนอกนะคะ กรอบนอกนะคะ กรอบนอกก็คือ เปลือกไข่ขาวนี่จะกรอบนอกข้างในจะไม่สุกนะคะ ดาว2ใบนะคะ เพราะว่าลูกสาวไม่อยู่นะคะ หลังจากดาวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพักนำไปพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นำ เนื้อวัวนะคะ ที่เราสับเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สับไม่ละเอียดนะคะ แล้วก็ ตั้งกระทะ จากกระทะที่น้ำมันที่ดาวไข่ดาวนะคะ ใช้ลงไปเลยค่ะนำพริกที่สับละเอียดและที่โขลกละเอียดแล้วนะคะ ไปผัดนะคะ ผัดจนหอมคลุ้งไป8บ้าน9บ้าน10บ้านเลยค่ะ แค่นี้ก็จะบ่นกันตายห่าแล้วนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ย ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ทำ เครื่องดูด ควันนะคะ นานๆก็จะทำทีนะคะ พวกผัดอย่างเงี้ยเพราะมันจะขโมงโฉงเฉงแล้วก็บ้านมันจะติดกันนะคะ นำไปผัดจนหอมคลุ้งฟุ้งกระจายนะคะ นำเนื้อใส่ลงไปนะคะ ผัดจนหอมฟุ้งคลุ้งกระจายนะคะ ผัดนะคะ ผัดก็เรากะเอาอะค่ะนะคะ ไม่ให้เนื้อมันสุกมากนะคะ เพราะว่ามันจะมีถ้าสุกเกินไปมันก็จะมีความกระด้างนะคะ อันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเลือกเนื้อให้เป็นเนื้อส่วนไหนนะคะ บอกแค่พี่เขาว่าจะเอาไปผัดกะเพราพี่เขาก็จะเลือกให้นะคะ อันนี้คือเป็นเมนูจำเป็นแล้วก็จำใจนะคะ ตอนแรกไปสั่งอาหารตามสั่งแล้วนะคะ ไปรอสั่งอาหารตามสั่งแต่แม่ค้าเขาไม่อยู่นะคะ ก็เลยหันไปมองเห็นเขียงเนื้อก็เลยเอาอย่างนี้แหละง่ายๆดีนะคะ มาเข้าเรื่องกันต่อเลยค่ะ หลังจากนั้นผัดไปได้พอประมาณนึงเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็จะส่วนของเครื่องปรุงอะค่ะ ก็จะมี น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วหอมซีอิ๊วเห็ดหอมสูตรหนึ่งนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลแค่นั้นนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากผัดใบกะเพราได้นิดนึงนะคะเราก็จะนำมาราดนะคะ ในส่วนของน้ำมันนะคะ ในขั้นตอนนี้เราไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำจากเนื้อ มันจะคลายตัวออกมา มันจะเป็นน้ำอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรให้ยุ่งยากเสียเวลานะคะ พอปรุงเครื่องปรุงเสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้านิดหน่อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาน่าทานเลยค่ะ หอมอร่อยค่ะ อยากให้มาได้กลิ่นใกล้ๆเลยนะคะผัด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 ไปสักพักนี่แหละค่ะ ตามรูปภาพเลยค่ะ เนี่ย จะมีน้ำอัตโนมั ไม่ต้องเติมเลยค่ะ พอหน้าน้ำขลุกขลิกนิดนึง มาแล้วไม่ต้องชิมเลยค่ะ อร่อยแน่นอน อร่อยชัวร์ รับประกันได้เลย นี่หน้าตาเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นล่ะค่ะ เราจะไปจัดจานกันเลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้วันทำงานนะคะนี่ค่ะ หน้าตากะเพราหมูไข่ดาว จุกๆเลยค่ะ จุกๆเลย น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันค่ะ